กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมโสมและคอลลาเจน สีชมพูนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทซูเลียนค่ะ กาแฟ ชนิดนี้นะคะ ก็นอกจากจะมีโสมแล้วนะคะ ก็ยังมีคอลลาเจนจากพืชนะคะ นี่สองสีชมพูนะคะหนึ่งซองเนี่ยบรรจุขนาด ยี่สิบ กรัมค่ะ ในหนึ่งห่อนี้นะคะ จะมีปริมาณทั้งหมด สิบแปด ซองค่ะ ราคานะคะ สองร้อยแปดสิบสาม บาทค่ะ ดื่มทุกวันก็ช่วยบำรุงข้อเข่าแล้วก็ผิวพรรณนะคะ ก็จะขาวใสเนาะ เพราะว่ามันมีคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะคะ ตัวนี้จะไปเสริมนะ ก็ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ บริการส่งทั่วประเทศไทยค่ะ ค่าส่งเหมาเหมา สี่สิบ บาทนะคะ แต่สำหรับท่านที่อยู่ห่างไกลเช่นอยู่บนเกาะ หรือว่าอยู่บนบนดอยนะคะ ก็อาจจะมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่ค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ มีโปรโมชั่น ถ้าเป็นสมาชิกทำบัตรส่วนลดนะคะ ราคาก็จะลดลงอีกนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ และพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย